วันนี้นะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะได้มีการ ลงนาม ในบันทึกข้อตกลงร่วมกัน กับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ โรงพยาบาลตำรวจบริษัทเอโคโน สิ่งที่ทาง เอโคโน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและโรงพยาบาลตำรวจ ตลอดจนสมาคมทำนี้ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ วงการกีฬาฟุตบอลไทย
ครับวันนี้ก็เป็นเป็นพิธีลงนามนะครับความร่วมมือระหว่าง ห้า องค์กรที่จะมาช่วยกันพัฒนาที่เราเรียกว่า Thailand's Way หรือว่าความหวังในช่วง สิบ ปีนะครับในการพัฒนาเยาวชน ซึ่งจะมี สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับโรงพยาบาลตำรวจนะครับเอโคโนจากสเปนนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี แล้วก็ฟีฟ่านะครับ Thailand's Way นี่หมายถึงเป็นคอนเซปต์ว่า เมื่อเรามองไปถึงเยาวชนเนี่ยเราอยากให้เขาเติบโตขึ้นมานะครับและทีมชาตินักกีฬาในอุดมคติในอีก สิบ ปีเนี่ยนักเตะทีมชาติไทย กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเขาควรจะเป็นคนที่มีบุคลิกสรีระความคิดวิธีการเล่นแล้วก็สุขภาพเนี่ย มันจะบิวหรือสร้างขึ้นมาจากในช่วงที่เราเริ่มต้นในวันนี้เนี่ยแหละครับเอโคโนก็จะเป็นการฝึกฝนฟุตบอลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สิบสี่ สิบหก สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเท่ากับว่า สิบ ปีเนี่ยนักฟุตบอลในอุดมคติของเราเนี่ยเราเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา สภาพแวดล้อมที่เราให้กับเขานะครับจะ สร้างความสมบูรณ์ให้กับนักฟุตบอล ในทีมชาตินะครับก็คือชุด สิบสี่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เขาจะส่งโค้ชเข้ามาเป็นโค้ชทีมชาติไทยนะครับผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย ซึ่งจะต่อเนื่องกันก็คือ โค้ชของ สิบหก ปีเนี่ยก็จะลงมาเป็นที่ปรึกษาของ สิบสี่ ปี เช่นเดียวกัน สิบเก้า ก็จะลงมาเป็นที่ปรึกษาของ สิบหก ปี คือเขาจะ รู้จักนักฟุตบอล ใน Academy และรู้จักนักฟุตบอลในทีมชาติทุกๆคน เพราะว่าเขาส่งต่อเนื่องกันไปเป็นรุ่นครับ